สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันก่อนนอนทุกๆ คืนในเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและพิชิตความสำเร็จอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ รายการของเราก็นำเสนอมาแล้วหลากหลายวิธีการนะคะ นั่นก็คือการควบคุมน้ำหนัก ฟังดูโอ้โหเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่ว่าบาดใจใครหลาย ๆ คนนะคะ พยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่เห็นเป็นผลสำเร็จสักที วันนี้เรามาพูดคุยกับผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ สั่งจิตพิชิตพุงโดยโค้ชเคี้ยงค่ะ เขาค้นพบความสำเร็จในการลดน้ำหนักได้ด้วยตัวเอง ลดลงมาได้ 21 กิโลกรัมภายในระยะเวลา 3 เดือน ด้วยวิธีคิด ในการสั่งจิตตนเองที่โค้ชเคี้ยงบอกว่าได้มาจากการศึกษาและปฏิบัติธรรม ฟังดูน่าสนใจแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่โค้ชเคี้ยงจะมาถ่ายทอดในคืนนี้ดิฉันเชื่อว่าไม่เฉพาะเรื่องการลดน้ำหนักค่ะ แต่ยังเป็นทัศนคติแล้วก็ความเชื่อดีๆ ที่จะมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยนะคะ ขอต้อนรับโค้ชเคี้ยงเอกภพคุณากรไพบูลย์สิริค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเคี้ยงขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ให้เกียรติรายการ
ยินดีครับ
โค้ชเคี้ยงบุคลิกดีมากผิวพรรณดี แล้วก็ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะถามหน่อย
อ๋อ33ครับ
33 ปี ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
70กว่าครับ
70 กว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวเองมีความสุขนะ
อ่าโอเคครับ
โอเคโค้ชเคี้ยงเคยน้ำหนักมากที่สุดนี่คือกี่กิโลกรัมเหรอคะ
97ครับ
97 ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ประมาณสัก25
อ๋อ แล้วคือเวลาที่น้ำหนักขึ้นนะคะมันพรวดพราดเลยหรือว่าเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นแล้วมันค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
อ๋อค่อยๆเพิ่มครับตอนเด็กเกิดมาจะผอมมากเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับแล้วตอนโตก็ยังขึ้นมาด้านสูงอีกพอสัก20เนี่ยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วมีช่วงหนึ่ง3เดือนขึ้นมาได้เป็น20กิโล
ทำไมเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้น
ช่วงนั้นคือเหมือนกับว่าเรียนหนักแล้วก็อาศัยในการกินพิซซ่าน้ำอัดลมอย่างเดียว
อาหารบำบัด
มีความสุขมากเลย <chuckles>
<laughs> อาหารคลายเครียดบำบัดแล้วเผอิญว่าผิดหลักโภชนาการด้วยพิซซ่ากับน้ำอัดลมเต็มๆเลยออกกำลังกายไหมคะ
อืม ไม่ออกเลยครับไม่ชอบการออกกำลังกายมากเลย
ค่ะ ไม่ <laughs> ที่คืนนี้ต้องฟังนะคะคุณผู้ชมมีหลายคนไม่ชอบการออกกำลังกายแล้วก็คือทำให้นับ20กิโลเลยเหรอคะในเวลาไม่กี่เดือน
<chuckles> ใช่ถูกต้องครับกินวันละ4-5มื้อแล้วออกกำลังกายนี่แบบไม่เอาเลยไม่มีนอนทั้งวันเลย
ค่ะไป
นะครับแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว <chuckles>
ไม่เอาเลยค่ะอยู่ที่นู่นอยู่คนเดียวไหมคะ
ใช่ครับอยู่คนเดียวในหอครับ
แล้วก็เรียนหนักเลย
ใช่
ค่ะเรียนกับกินอย่างเดียว
ถูกต้องครับ <chuckles>
โอ้โฮ แล้วคือตอนแรกมันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะว่าเอ๊ะมันชักจะเพิ่มมาแล้วนะ2กิโล3กิโล5กิโล10กิโลเคยตกใจไหมคะ
อ๋อก็ตกใจครับแต่มันก็ยังแบบว่ายังก็ปล่อยว่ายังโอเคอยู่ยังไม่เป็นไรอยู่คือตอนนั้นผมก็จะบอกตัวเองไงว่าเออเราก็ยังดูใช้ได้นะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ปล่อย
คือยังไม่รู้ตัว
อืมค่ะอยู่ที่ประเทศอะไรคะ
อังกฤษครับ
ตอนนั้นไปเรียนที่อังกฤษกี่ปีคะ
โอ้ไปเรียนอยู่ที่นู่น6-7ปี
6-7ปีนี่ก็ปล่อยให้น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตอนเรียนจบกลับมาเมืองไทยพกน้ำหนักกลับบ้านมาเท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับ ก็ประมาณ90กว่ากิโล <chuckles>
อ๋อ90กว่ากิโลเพื่อนๆสมัยเรียนเนี่ยพอมาเจอโค้ชเคี้ยงในเวลานั้นตกใจไหมคะ
โอ้โฮตกใจครับเขาทักเลยว่าเฮ้ยทำอะไรมา
อื
<chuckles>
มแล้วมีใครทัดทานไหมคะมีใครบอกว่าโอ้โฮ เคี้ยงเอา ลงได้แล้ว
โอ้อันนี้มีก็คือคนแรกๆเลยคุณแม่ คุณแม่รู้สึกกลุ้มใจมากเลยว่าเออทำไมลูกอ้วนขนาดเนี้ย
<laughs> อืม
ไม่ไหวเลยกินอาหารทั้งวันแล้วโค้ชก็ชอบกินพวกแบบอาหารพิซซา1แถม1แล้วก็ซื้อแล้วก็แอบกินแล้วก็หลบคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ก็มาเปิดเจอในตู้เย็นบอกว่าเนี่ยวางหลักฐานเอาไว้อีกแล้วนะอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้โฮคุณแม่ปวดใจเลยที่บ้านไม่มีใครอ้วนไม่มีกรรมพันธุ์
ที่บ้านอ๋อก็คืออ้วนหมดเลย
ทุกคนมาตรฐานหมด
ทั้งคุณพ่อคุณแม่อ้วนหมดเลยแล้วก็เป็นเบาหวานด้วยแม่เลยห่วงว่าเดี๋ยวลูกเนี่ยมีจะเป็นเบาหวานเร็ว
อ้อ อ๋อ
อันนี้เป็นประเด็นแรกที่แม่เอ๊ะขึ้นมา
อืมค่ะ
แม่ก็บอกเราว่าทำยังไงก็ได้ลูกลดน้ำหนักลงสักทีหนึ่งเถอะ
ค่ะแล้วโค้ชเคี้ยงมีแรงบันดาลใจหรือมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้อยากผอมลงจนได้
คือจุดเปลี่ยนเนี่ยหนึ่งนะครับเกิดจะเป็นเบาหวานตอนนั้นเจาะน้ำตาลไปเกือบจะ 100อยากจะทำให้แม่มีความสุขอยากทำให้ตัวเองเนี่ยภาคภูมิใจสักทีหนึ่งว่าฉันทำเรื่องนี้ได้อยากใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆได้และสุดท้ายก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
อืม อืม อืม
ครับแต่ประเด็นหลักที่เป็นจุดทั้งหมดเนี่ยมันโค้ชเจอความเจ็บปวดมาเยอะ สัญญาว่าจะไม่กินแล้วก็กินอีกแล้วก็เครียดแล้วก็นอนแล้วก็บอกพรุ่งนี้จะทำแล้วก็กลับไปวงจรเดิม
อืม
ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเงี้ย7-8ปีแต่ว่าสิ่งเดียวที่ทำให้โค้ชเนี่ยทำได้สำเร็จเพราะว่ามันเกิดจากความรักของพ่อแม่
อืม อื นี่คือแรงบันดาลใจสำคัญ ความรักจากคุณพ่อคุณแม่โค้ชเคี้ยงบอกในนี้ ลองเห็น บางตอนมีความทุกข์ มีการพูดถึงการเป็นโรคซึมเศร้ามีอะไรต่างๆ นั่นคือช่วงไหนของชีวิต
ก็ช่วงสัก20อะครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงซึมเศร้าได้
อ๋อคือตอนนั้นก็มันเหมือนกับเป็นปมในใจเพราะว่าโค้ชคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอไม่มีค่าไม่มีใครสนใจไม่มีคนรักทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จคุณพ่อและคนในครอบครัวสำเร็จสูง แต่โค้ช
ก็ตอนนั้นเราก็ยังเรียนอยู่นี่นา20
เคยติดเกมอย่างหนักมาก่อนเลยจนทำให้ต้องกลับมาจากประเทศอังกฤษไม่จบกลับมา
อืมอืม
แล้วบวกกับว่าที่ มีตัวเปรียบเทียบไงน้องก็ทำงานอย่างดีพ่อก็เก่งงาน
อืมค่ะโค้ชเช้งเป็นพี่คนโตเหรอคะ
ใช่ครับ
มีพี่น้องกี่คน
ก็มีน้องสาว1คน
อ๋อค่ะก็เลยจริงๆคนอื่นอาจจะไม่ได้ตั้งใจเปรียบเทียบแต่เปรียบเทียบตัวเองหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
ค่ะกดดันตัวเองเขามองน้องมองคุณพ่ออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็มองเพื่อนๆด้วยที่ไปเรียนอังกฤษด้วยกันแล้วก็ไปจบมหาลัย Imperial College อย่างเงี้ย
อืม
1 ใน 5 อนาคตโลกแต่ว่าโค้ชได้เหมือนกับโยนโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตทิ้งไปแล้ว
อืมตอนที่กลับมาคือไม่จบ
ไม่จบกลับมาแถมทั้งอ้วนทั้งคิดลบทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ เออ
จนมันเจอวันหนึ่งที่แบบเจอจุดเปลี่ยนในชีวิต
ค่ะ
ตอนนั้นก็กลับมาที่บ้านนั่งอยู่การงานก็ทำไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับ เครียดมากคิดลบมาก
ใจไม่ได้เลยอืม
ใช่ถูกต้องแล้วก็ได้ยินว่าพ่อเนี่ยไปขายของได้เงินมาเยอะมากน้องก็ทำงานอยู่ที่มูลนิธิรามาธิบดีเป็นผู้ก่อสร้างเป็นผู้ระดมทุนสร้างตึก
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่นนะครับโค้ชก็เลยบอกว่าตอนนี้โค้ชมีทางเลือกอยู่คือโค้ชจะลุกขึ้นมาสู้หรือว่าโค้ชจะยอมแพ้แล้วก็จบกันไปแค่นี้
อืมอืม
อันนี้โค้ชก็เลยตัดสินใจว่าโค้ชต้องขึ้นมาสู้นะ
อืมค่ะแล้วตอนที่คิดนี่คือคิดเองพูดออกมาหรือขอความช่วยเหลือหรือขอกำลังใจจากใครไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือน้อง
คือ
หรือคิดเองวางแผนเอง
เริ่มคิดเองแล้วขึ้นไปพูดกับคุณแม่บอกมาม่าเคียงรู้สึกเนี่ยนะว่าแบบโอ๊ยตัวเรานี่แบบไม่มีดีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย แม่หันหน้ามาหาโค้ชแล้วแม่ก็รู้ทันแม่มองหน้าโค้ชแล้วก็บอกว่าลูกจำไว้นะลูกเป็นคนที่ดีมาก
อืม
แต่ว่าลูกชอบบอกว่าตัวเองไม่ดีจริงๆลูกภาษาอังกฤษก็พูดได้ภาษาจีนก็พูดได้เล่นมายากลก็เป็นเพื่อนๆก็รักลูกลูกมีดีทุกอย่างเลย
อืม อืม
มันเป็นความรักของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้โค้ชเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
อ
ขึ้นมาได้มันต้องเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่ารักอะถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยโค้ชเข้าใจว่าให้โค้ชไปลดน้ำหนักเพื่อตัวฉันเองไม่เอาหรอกแต่ถ้าเกิดลดเพื่อคนที่ฉันรักฉันจะสู้อย่างเต็มที่
ืม ค่ะ มันจะมีแรงฮึดขึ้นมา
ถูกต้องครับ
แล้วเห็นบอกว่าเรื่องของการสั่งจิตพิชิตความอ้วนหรือสั่งจิตพิชิตพุงที่เป็นชื่อหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะค้นพบจากการศึกษาธรรมะ
ถูกต้องฮะ
มันมายังไงมันมาผสมผสานกันยังไงเอาละอยากเป็นคนใหม่ละมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ละแล้วก็ไปค้นพบธรรมะมาผสมผสานยังไง
โอเคคือเรื่องการลดน้ำหนักอะทุกคนรู้หมดแต่ว่าอดไม่ได้เข้าใจแต่ไม่เข้าถึงรู้ตามแต่ไม่รู้แจ้งเพราะฉะนั้น
อืม อืม
คือหลายๆคนก็รู้อ่านแต่พอเจอถึงอาหารก็กินโค้ชเลยคิดว่า ใจเนี่ยมันเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจเรื่องจิตใจมากที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโค้ชก็เลยไปอ่านกระบวนการที่ท่านคิดได้ยังไงไปสังเคราะห์วิธีการมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างแรกอริยสัจสี่ต้องมีทุกข์ก่อนคนอ้วนเนี่ยโค้ชรู้ว่าตัวเองอ้วนแต่ไม่เห็นทุกข์จากความอ้วนก็เลยอยู่อย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้องหาว่าถ้าเราอ้วนเนี่ยเราเสียอะไรมั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือประเด็นแรกเห็นทุกข์และอย่างที่สองก็คือสมุทัย
ทุกข์ก่อน สมุทัย
หาต่อไปว่าเหตุของความอ้วนคืออะไรมันเกิดจากความชอบ
อืม
ชอบกินชอบนอน
อืม
แล้วเกิดจากความไม่ชอบออกกำลังกายถูกต้องทั้งนั้นต้องไปจัดการที่สาเหตุ
แล้วไม่ชอบออกกำลังกาย ค่ะ
นะครับแล้วอย่างที่สามก็คือนิโรธต้องเห็นว่าคนที่อ้วนเยอะๆแล้วผอมได้เนี่ยก็มีจริงแล้วมันเลยโค้ชเลยสัมผัสว่าเอ้ยเขาก็ทำได้ฉันก็ทำได้
นิโรธ อื
เริ่มจุดประกายเห็นความเป็นไปได้แล้ว
ม อืม
แล้วก็เริ่มด้วยมรรคมีองค์8ใช่ไหมสัมมาทิฏฐิเริ่มว่าจะส่งตัวเองออกไปออกกำลังกายส่งตัวเองออกไปจากเลิกนิสัยเดิมๆเริ่มจะคิดบวก สุดท้ายเนี่ยโค้ชต้องมีทัศนคติบวกโค้ชขอบคุณความอ้วนขอบคุณความซึมเศร้าขอบคุณการที่เคยติดเกมอย่างหนักเพราะทำให้โค้ชเนี่ยมามีวันนี้ได้มาออกรายการทีวีได้เดินสายเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้
อืม อืม
ให้เป็นแรงบันดาลใจคนอื่น
เลิกท้อเลิกซึมเศร้าแล้วก็เลิกบ่นเลิกโทษทุกสิ่งที่เป็นเรื่องนอกตัวแต่กลับมามีความสุขกับตัวเองมองเห็นทุกสิ่งที่ผ่านมาเป็นครูในชีวิตหมดขอบคุณหมดแล้วก็ มุ่งมั่นที่จะเดินต่อไปจนสำเร็จแบบนี้เนี่ยนะคะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกระบวนการวิธีคิดเราทราบแล้วว่าโค้ชคิดอย่างไรแต่ว่าเราจะทำตามโค้ชได้อย่างไรอันนี้น่าสนใจมากๆช่วงหน้ากลับมาค่ะ อยู่กับโค้ชเคี้ยงเอกภพคุณากรไพบูลย์ศิรินะคะนักสร้างแรงบันดาลใจสั่งจิตพิชิตความสำเร็จซึ่งพอฟังโค้ชในเบรกแรกจะทราบเลยนะคะว่าถ้าคิดได้แบบโค้ชเคี้ยงมันสามารถนำไปบริหารจัดการแล้วก็เดินไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่แค่เพียงการลดน้ำหนักแต่นำไปใช้ได้ทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะแต่คืนนี้เนี่ยโค้ชเคี้ยงมาทั้งทีนะคะคนก็คาดหวังเอาล่ะเราอยากเดินตามแบบโค้ชบ้างอย่างเงี้ยค่ะโค้ชจะบอกเทคนิคเคล็ดลับสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเริ่มจากอะไรก่อน
คนเราจะเปลี่ยนเนี่ยเริ่มจากอย่างแรกจากความเจ็บปวดก่อน
ค่ะ
ต้องหาก่อนว่าโทษของความอ้วนที่มีต่อฉันเนี่ยคืออย่างอะไรบ้าง
อืม
ถ้าถามว่าถ้าฉันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยอีก10 ปีข้างหน้าฉันจะเสียอะไรบ้าง
อืม
ถ้าเกิดคนเห็นว่าเขาเสียสุขภาพเสียความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเสียค่าใช้จ่ายเสีย
อืม
ค่าผ่าตัดตัวเองอีกต่างหาก
อืม
เมื่อคนเขามีความตระหนักรู้ความตระหนักรู้เนี่ยคือสติเขาจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะเริ่มจากเห็นความทุกข์ก่อนประเมินตัวเองยืนหน้ากระจกดูนะคะถ้ายืนหน้ากระจกแล้วน้ำหนักไม่สัมพันธ์กับส่วนสูงแล้วยังคิดว่าฉันสวยอยู่ก็อาจจะยังไม่เห็นทุกข์ต้อง <laughs> ต้องเห็นทุกข์ก่อนเอาล่ะใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วไปไหนคนก็ทักถูกล้อหรืออะไรต่างๆเดินเหินไม่สะดวกแล้วแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเริ่มถามหามาจากความอ้วนทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่
เสร็จรู้ความทุกข์แล้วทำไงต่อคะ
ก็หาความสุขอะครับว่าถ้าวันนี้ผอมได้ชีวิตฉันจะดีขึ้นอย่างไรบ้าง
อืม
ฉันจะใส่เสื้อผ้าตัวเล็กลงได้ฉันจะมีความมั่นใจมากขึ้นฉันจะมีความภาคภูมิใจมากขึ้น
ค่ะ
ฉันจะมีเสน่ห์มากขึ้น
สุขภาพฉันจะดีขึ้น
ใช่ถูกต้อง
มากมายเลยนะคะ พอคิดได้แบบนี้ก็ต้องวางแผนที่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเวลาลูกศิษย์มาเรียนกับโค้ชเชียงเขาจะดูทีละคนหรือเปล่าคะ
ดูทีละคนเลยครับ
ว่าพฤติกรรมเขาควรจะส่งเสริมไปทางไหนไปทางไหน
ถูกต้องครับโค้ชจะใช้การโค้ชคือถามเขาแล้วเขาหาคำตอบได้ด้วยตัวเขาเอง
เออให้บรรลุจากข้างในนะ
ถูกต้องครับมันต้อง inner จากข้างในไปสู่ข้างนอกไม่ใช่จากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างใน
ค่ะ เอาสมมุติคนมาแล้วเนี่ยไม่ชอบออกกำลังกายแล้วก็มาปรึกษาโค้ชเคียงโค้ชเคียงบอกว่าคนเนี้ยไม่ชอบออกกำลังกายโค้ชเคียง จะบอกเขายังไงให้ไปออกกำลังกายได้อะ
คือโค้ชก็ให้เขา
มีลูกศิษย์ที่มาแล้วโจทย์ยากๆอย่างงี้ไหมคะแล้วโค้ชเชียงแบบทำได้อะ
อ๋อคือมีเพราะมันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาหมดตังค์น่าจะไปเป็นล้านบาทแล้วกับการลดน้ำหนักเกือบจะต้องไปผ่าตัดแต่ว่าเขามาเจอโค้ชก่อนแล้วหลังจากนั้นเขากลับไปบ้านออกกำลังกายวันละ3 ชั่วโมงขี้เกียจออกมากเขาวิ่งอยู่บนเครื่องอย่างเงี้ยพี่น้องเขาเอาพิซซ่ามาล่อเขาอย่างเงี้ยกินหน่อยน่ากินหน่อยน่าอร่อยมากเลยนะไม่เอาอ่ะตีแบต2
<laughs>
ชั่วโมงกลับมายังมาวิ่งต่ออีกชั่วโมงหนึ่งโทรมาหาโค้ชเขาบอกเฮ้ยเยอะเกินไปแล้วน้องเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันจะโทรมเกิน
<laughs> อันนี้บ้าพลังเกิน
ใช่แล้วกลายเป็นว่าผอมไปเลย แล้วคือน้องคนนี้ชีวิตเปลี่ยนมากพ่อแม่เขาแบบขอบคุณโค้ชมากน้องคนนี้เคยกินเยอะขนาดเข้าโรงพยาบาล
เออ อืม
แล้วพ่อแม่ขับรถจากต่างจังหวัดไปหา คุณหมอถามว่าเป็นอะไรบ้างหมอบอกว่า อาหารเป็นพิษเพราะน้องกินอาหารมากเกินไป
อืม <chuckles>
คนก็ถามว่าเอ๊ะน้องทำไมน้องไปหามาหลายที่ละ
ค่ะ
ทำไมน้องถึงเจอคนแล้วชีวิตถึงเปลี่ยนไปได้
อาทำไม
เขาไปหาทั้งผู้รู้นักโภชนาการต่างๆนานาทั้งกินยาลองกันหมดแล้วน้องเขาบอกว่าเพราะว่าพี่เคี้ยงอ่ะทำได้จริงพี่เคี้ยงรู้ว่าเวลาหิวมันเป็นยังไงเวลาอยากกินเวลาขี้เกียจออกกำลังกายเป็นยังไง พี่เคี้ยงผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้วพี่เคี้ยงเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้อง
แปลว่าคนที่ทำตามแล้วสำเร็จคือคนที่ศรัทธาครูหรือว่าคนที่เชื่อในตัวอย่างถูกไหมคะแล้วโค้ชเช้งก็จะให้คำปรึกษาได้ว่า ถ้ารู้สึกแบบนี้ คุณต้องฝ่ามันไปยังไง ถ้าอาการเป็นแบบนี้มันต้องฝ่าไปยังไงคือโค้ชเคี้ยงผ่านประสบการณ์มา
ถูกต้อง ใช่โค้ชเคย
เลยบอกตรงจุด
ใช่โค้ชเคยผ่านแต่ละจุดมาหมดแล้วทั้งติดเพดานลดน้ำหนักทั้งขี้เกียจออกกำลังกายทั้งกินแล้วตะบะแตกที่สำคัญน่ะตะบะแตกไม่เป็นไรแต่ต้องให้กำลังใจตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
ใช่คนบางคนมีความคาดหวังว่าวันหนึ่งจะบรรลุเป็นปรมาจารย์เลยไม่ได้
ค่ะ
มันใช้ชั่วโมงบินโค้ชเนี่ยล้มเหลวมาเป็นร้อยๆครั้งในการลดน้ำหนักแต่
ตบะแตกหลายครั้ง
หลายครั้งเลย
กว่าจะสำเร็จ
โอ้บางทีตะบะแตกเสียใจมากเลย
ค่ะ
ใช่แต่โค้ชก็มองเฮ้ยมันเป็นบทเรียนให้เรียนครั้งต่อไปจะได้ไม่ผิดพลาดอีกอย่างเงี้ยโค้ชมองทุกอย่างบวกหมดแล้วก็ไปต่อข้างหน้าแล้วก็มองแต่ด้านดีฉันทำอะไรได้ดีมั่งท่านพระพุทธทาสบอกไว้ว่ามองให้ดีมีแต่ได้
ค่ะ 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 โค้ชเช้งขาฟังแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดแรงบันดาลใจและหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะเกิดคำถามอย่างนี้เหมือนกันว่าเอาล่ะพอเราเริ่มต้น โค้ชเคี้ยงเนี่ยถึงขั้นจำกัดอาหารคำนวณแคลอรี่ไหมมันมีบางคนเนี่ยสูตรแบบ คลั่งการคำนวณแคลอรี่คือโหซีเรียสมากอะแต่ละมื้อมีอะไรบ้างต้องขนาดนั้นไหมคะ
โค้ชก็ใช้การนับแคลอรี่เหมือนกันแต่โค้ชนับแคลอรี่เพื่อสร้างสติให้กับตัวเองเพื่อจะได้รู้เอาวันนี้กินเท่าไหร่ละปริมาณเหมือนเท่าไหร่พอมันมีสติพฤติกรรมจะเปลี่ยนเกิดขึ้นได้แต่พอเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่เพราะกินเข้าไปเร็วเราจะไม่สามารถจะควบคุมได้และไม่สามารถจะจัดการ
อืม อืม แต่ไม่ถึงขั้นเครียดใช่ไหมคะบางคนคือคำนวณกันแบบเคร่งเครียดเลยนะคะไม่ขนาดนั้นแค่เตือนสติว่าสิ่งที่กำลังจะเข้าปากหรือเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีเท่าไหร่
คือคำนวณแล้วก็มาวัดกับน้ำหนักตัวที่ลดลงไปถ้าเกิดน้ำหนักตัวไม่ลดเนี่ยก็ต้องเพิ่มความละเอียดอ่อนมากขึ้นว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันต้องกลับมาดูแผน
ค่ะ
ดูสาเหตุอะ
อ๋อมีต้องมีแผน
ใช่ต้องกลับมาดูสาเหตุว่าจริงๆมันมีการคำนวณผิดพลาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าเพราะออกกำลังกายเท่านี้กินเท่านี้มันน่าจะลงไปเท่านี้ก็วัดและประเมินผลกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการที่โค้ชเนี่ยจะให้เขาได้เรียนรู้กับตัวเขาเอง
ค่ะ
เพราะว่าทำจริงกับตำรามันแตกต่างกัน
แตกต่างกันแล้วออกกำลังกายเนี่ยโค้ชออกกำลังกายหนักขนาดไหนตอนที่
ตอนนั้นเพราะว่าโค้ชตั้งเป้าไว้สูงว่าตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อเป็นแรงบันดาลใจโค้ชเลยออกกำลังกายวันหนึ่ง2
อืม
ชั่วโมง
วันละ2ชั่วโมงแบบอยู่ที่บ้านหรือว่าไปฟิตเนสเป็นเรื่องเป็นราวมีต้องมีเทรนเนอร์ไหมคะหรือว่า
คือ
ทำเองหมด
ออกเองครับว่ายน้ำชั่วโมงหนึ่งตีแบดชั่วโมงหนึ่งแต่
ก็ไม่ได้พิสดารอะไรนะเนี่ยเพียงแต่ว่าต้องทำต่อเนื่อง
จริงๆความพิสดารของมันคือการที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ
อืม
เพราะว่า
อันเนี้ย
ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่ยากทุกคนออกกำลังกายได้ทุกคนลดน้ำหนัก10 กิโลได้แต่โค้ชต้องโค้ชตัวเองว่าเอ้ยกีฬาอะไรที่โค้ชเล่นแล้วมีความสุขคือตีแบดเล่นแล้วมันเพลิน
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกตามจริตของตัวเราเองว่าเราชอบออกกำลังกายแบบไหนต่อให้เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลยก็ลองเลือกสักอย่างหนึ่งอะที่รับได้มากที่สุดถูกไหมคะแต่ความยากที่สุดคือความสม่ำเสมอต่างหาก
ถูกต้อง
วันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงเลยเหรอคะตอนนี้
อ๋อตอนแรกโค้ชเริ่มออกกำลังกายแค่20 นาที
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเพิ่มจาก20เป็น 30
แรกๆ 20นี่ก็ทรมานมากจะไม่ไหวแล้วล่ะ
ใช่ คือ เดินสายกลางครับปรับ tailor-made ให้กับตัวเองคิดว่าออกกำลังกายแบบไหนฉันมีความสุขฉันจะทำได้มันเป็นไลฟ์สไตล์
ค่ะ
การลดน้ำหนักไม่ใช่การ diet ไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่คือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งหมดรวมทั้งคนที่คบวิธีการเดินทางการทำงานเช้าเย็นวิธีคิดของเราทั้งหมด
ถึงขนาดคนที่คบ เพราะว่าคนที่อยู่รอบข้างเรามีผลมากกับอาหารการกิน การออกกำลังกายและการใช้ชีวิตถูกไหมคะ
ถูกต้องคนที่คบเนี่ยเช่นว่าเขามีค่านิยมในการที่เล่นกีฬาแล้วก็จะถูกโน้มน้าวให้ไปทำนั้น
พากันไปออกกำลังกาย
ใช่โดยการเป็นธรรมชาติไม่เหนื่อยอันนี้เรียกว่าการใช้กลยุทธ์เข้ามาช่วยเหลือตัวเอง
อืม โอ้โฮกว่าจะสำเร็จได้โค้ชบอกว่าเคยตะบะแตกตั้งหลายครั้ง เวลาตะบะแตกเนี่ย มันเรียกตัวเองกลับมาได้ยังไงคะโค้ช
อ๋อเรียกตัวเองกลับมาก็คือ ก็ <laughs> กลับเลยคือกลับมาวันรุ่งขึ้น
คือวันตะบะแตกนี่คืออาจจะโอ๊ยไม่ไหวแล้วเห็นอะไรอร่อยไปหมด <laughs> แล้วก็ทานๆๆๆ
ใช่ก็คือจะกลับมาเตือนตัวเองวันรุ่งขึ้น อย่างเงี้ยว่ามานั่งวิเคราะห์ตัวเองที่ผ่านมาเอ๊ะอะไรทำให้ฉันกินจังหวะนั้นเยอะเกินไปเช่นไปงานเลี้ยงแห่งนี้ร้านอาหารนี้อร่อยมากถ้าเกิดรู้ว่าแพ้ทางโค้ชคราวหน้าโค้ชก็ไม่ไปเพราะไปรู้ว่าหยุดไม่ได้แต่ถ้าเกิดไปร้านนี้อาหารไม่อร่อยมากโค้ชก็ไปแล้วก็หยุดได้หรือว่า
อืม <chuckles> เออๆๆ
ก่อนไปกินแอปเปิลเข้าไปก่อนสัก 2-3 ลูกมันจะได้ตัด
ให้มันอยู่ท้องหน่อย
ใช่ตัดแรงก่อนอย่างเงี้ย
ตัดกำลัง อ๋อๆก็มีแผนทุกอย่างเลย
คือโค้ช หาแผนทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ชนะสิ่งนั้นได้
ถึงชนะได้จนถึงทุกวันนี้ ทีนี้พอโค้ชเคี้ยงชนะแล้วสำเร็จแล้วเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะเขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อแล้วก็นอกจากจะมีคอร์สอบรมสัมมนาทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่อะไรก็แล้วแต่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายบางคนก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนใช้เวลามากน้อยต่างกันเนี่ยนะคะแต่โค้ชเคี้ยงยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะทำโครงการใหญ่ระดับประเทศด้วยจะทำอะไรคะ
คืออยากจะเชื้อเชิญคนไทยทุกคนเนี่ยให้ร่วมลดน้ำหนักกัน60ล้านกิโลครับ
อืม
คนไทยลดกันง่ายๆแค่คนละ1กิโลเพื่อความสามัคคีโค้ชคิดว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นที่ต้องการของทุกๆคนทุกชาติทุกศาสนาทั้งหมดเลย
ค่ะแน่นอน ค่ะแล้วจะทำยังไงคะให้คนหนึ่งลด1กิโลแล้วโค้ชจะรวบรวมประเมินผลยังไงเพื่อให้มันเห็นเป็นโครงการ
อ๋อตอนนี้โค้ชมีทีมงานที่มีแนวทางและเหตุผลทั้งหมดเลยสิ่งตอนนี้ทำได้ขาดอย่างเดียวครับอยากจะหาสปอนเซอร์ครับที่ร่วมทำกันอย่างเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทั้งประเทศเราจะได้ประโยชน์มากๆเลยครับปัจจุบันเนี่ยคนไทยจ่ายค่ายาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
ให้กับเมืองนอก
ค่ะแล้วก็สถานเสริมความงามสถานบริการอะไรต่างๆเนี่ยจะมีคอร์สที่ดูแลเรื่องความอ้วนกระชับอะไรต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งแพงมากสำหรับสาวๆนะคะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าลดได้ด้วยตัวเองแบบธรรมชาติไม่ต้องพึ่งพาในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่ายาที่ราคาแพงอันเนี้ยคือประเทศได้ประโยชน์
ใช่ครับโค้ชก็คิดอยู่ว่าอาจจะเป็นหน่วยงานของคสช.สสส.กระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยครับเข้ามาร่วมมือกันทั้งประเทศครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็
ตอนนี้เริ่มต้นไปถึงไหนแล้วเป็นรูปเป็นร่างคือเขียนเป็นโครงการขึ้นมา
ตอนนี้ มีทีมงานอยู่เบื้องหลังพร้อมหมดเลยระดับแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือมองหาสปอนเซอร์อยู่ครับ
โอ้ คนที่จะเป็นพันธมิตรในการผลักดันให้เป็นระดับประเทศให้ได้
ใช่
ค่ะวันนี้ได้สื่อสารในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไปโดนใจ คนที่เกี่ยวข้องและอยากจะขับเคลื่อนนโยบายทางด้านนี้เกี่ยวกับสุขภาพของคนไทยพอดีเลยเนี่ยนะคะ ก็น่าจะมาเจอกันได้นะคะ
โอ้
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาแรงบันดาลใจก่อนนอนคืนนี้จากโค้ชเคียงกันค่ะ อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับโค้ชเคียงนะคะ ตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่า พอเห็นคำว่าสั่งจิตเนี่ยไปนึกถึงโปรแกรมแบบตะวันตกอะค่ะโค้ชเคียง
อืม
ที่คนบอกว่าสั่งจิตใต้สำนึกก็เป็นโปรแกรมที่เราก็เคยมีวิทยากรที่มาพูดคุยในเรื่องนี้นะคะคือแนวทางแบบ NLP ตอนนี้ก็นิยมไปทั่วโลก ปรากฏว่าโค้ชเคียงหันกลับมาเป็นเรื่องที่สามัญธรรมชาติ ธรรมดา แล้วก็ธรรมะ
ถูกต้อง <chuckles>
มากๆค่ะอยากจะบอกให้ผู้ชมรายการของเราในคืนนี้ยังไงคะว่าบางทีมันไม่ต้องไปวิ่งหาเคล็ดลับหรือเทคนิคกลยุทธ์ที่จะไขว่คว้าความสำเร็จไกลตัวเลยจริงๆคือกลับมาข้างใน
ถูกต้องครับทั้งหมดอยู่ที่หัวใจเราเท่านั้นเอง
ค่ะอยากจะบอกคนที่ไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้หรืออาจจะยังไม่มีพลังพอไม่มีผู้รู้ชี้แนะแนวทางยังไงคะว่าเขาต้องเริ่มยังไงในการฝึกใจในการรู้ใจเพื่อที่จะก้าวต่อไป
โอเค step แรกนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยขอบคุณตัวเองก่อนที่เรามีร่างกายแบบนี้เรามีชีวิตแบบนี้ให้เรารู้สึกว่าเราดีแล้วดีที่สุดแล้วที่เราเป็นณที่แบบนี้ก่อนรู้สึกแบบว่าเออขอบคุณร่างกายเขานะตัวเราดีขนาดนี้ที่สุดแล้วครับแล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองให้ความสุขให้ความรักกับตัวเองอันนี้คือ step ขั้นแรกนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราดีรู้สึกดีมากพอแล้วเนี่ยอย่างที่สองอยากให้เริ่มการออกกำลังกายอาจจะเป็นแค่5นาที10นาทีก็ได้เท่าที่เราทำได้ไม่ต้องเคี่ยวเข็ญตัวเองมากอาจจะเป็นไปเดินเล่นในสวนก็ได้5นาทีแล้วกลับมาเสร็จก็ขอบคุณตัวเองบอกเออชื่นชมตัวเองฉันก็เก่งนะฉันเริ่มลงมือทำบางอย่างฉันเริ่มก้าวไปข้างหน้าได้แล้วมันเริ่มจากก้าวเล็กๆอะครับแต่ความรู้สึกดีเยอะๆเมื่อทำไปเรื่อยคุณจะเกิดความชอบเหมือนกับโค้ชโค้ชทำจนสุดท้ายเนี่ยฝนตกก็ต่อว่าท้องฟ้าเลยตกทำไมฉันอยากจะไปว่ายน้ำฉันอยากจะไปวิ่งมันกลายเป็นความสุขมันกลายเป็นอะไรที่แบบตั้งหน้าตั้งตารอถึงเวลาออกกำลังกายในชีวิตอะเพราะเป็นการได้ให้พลังงานกับตัวเองหลังจากทำงานเพื่อให้ตัวเองนอนหลับได้ดีเพื่อให้ตัวเองมีความสุขภาพที่ดีอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้เพื่อเพิ่มความมั่นใจคือมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะโค้ชใจรักสิ่งนี้ไปเลย
ว้าว <laughs> โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยค่ะโค้ชค่ะ วันที่เรารู้สึกว่านิ่งแล้วคือตอนที่คนเราแสวงหาความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมน้ำหนักการเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างเช่นหันมาออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีช่วงที่จิตแกว่งอยู่นะคะว่าใช่ไม่ใช่วันนี้ยังต้องฝ่าฟันกับตัวขี้เกียจอยู่ยังมีมารดำมารขาวทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
โค้ช เมื่อวันที่นิ่งที่สุดแล้วเนี่ยมันมีความสุขขนาดไหนเหรอคะโค้ช
โอ้ก็เรียกว่าเกิดใหม่เลยครับตอนนี้โค้ชรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในความฝันนะจากตอนที่อ้วนจะเป็นจะตายตอนนั้นโค้ชไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าโค้ชจะสามารถเป็นบางคนที่มาอยู่รายการทีวีมาเป็นคนที่เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กให้กับตัวเองมาออกรายการตีสิบหารายได้วันหนึ่งเยอะแยะเข้ามาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วโค้ชก็เอาเงินก้อนแรกเนี่ย
อืม
ที่ได้มาเนี่ยให้กับคุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็กรีดอย่างเงี้ยบอกว่าลูกหามาด้วยความยากลำบากมากเลยนะแม่อยากจะเก็บเงินก้อนนี้แขวนไว้บนเพดานเลย
โอ
แล้วก็แม่ก็ถามว่าที่โค้ชได้มาเพราะโค้ชลดน้ำหนักอย่างอดทนมาก
้
โค้ชแม่ถามว่าจะให้แม่เอาไปใช้อะไรโค้ชก็บอกให้แม่ไปทำบุญแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่โค้ชอยากให้แม่ก็คือบุญเพื่อแม่จะได้มีต่อไปในชาติหน้า แม่มีทำซื้อเสื้อผ้าอะไรอื่นมาเยอะละ
อืม ค่ะ
คือมันเริ่มจากความที่รักพ่อรักแม่รักตัวเองใช่ไหมรักดีแล้วจะมีอนาคต
อืม อืม
ใช่ความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากครับความรักสร้างปาฏิหาริย์ให้ได้เสมอเลยครับ
ค่ะแล้วพอเป็นโค้ชพอเป็นครูพอเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นแล้วเนี่ยจุดที่เวลาเห็นลูกศิษย์เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยจุดนั้นมันรู้สึกยังไง
โอ้จริงๆก็ที่ทำมาทุกวันนี้ก็เพื่อจุดนั้นแหละครับ
เออ <laughs> มันสุดแล้วมันยิ่งกว่าตัวเราเองสำเร็จถูกไหมคะ
<laughs> คือมันเติมเต็มที่สุดแล้วมันแบบ เฮ้ย ใช่ถูกต้อง
คือเปลี่ยนตัวเองยากเท่าไหร่แล้วเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยยิ่งยากกว่าเข้าไปอีก
ใช่คือจริงๆตัวเขาโค้ชก็ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาเรียนกับโค้ชแล้วลดน้ำหนักไปได้23กิโลเพราะว่าเขาอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วเขามาใส่โค้ชเป็นเครื่องมือเพื่อให้ชีวิตเขาก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ
โค้ชกลับรู้สึกดีใจมากที่โค้ชได้มาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของทุกๆคนนะครับแล้วโค้ชก็หวังว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจะแบ่งเมล็ดพันธุ์แห่งแรงบันดาลใจให้กับคนรอบๆข้างอีกต่อไปเพื่อสร้างสังคมที่มีพลังบวกที่มีแรงบันดาลใจให้คนอื่นแล้วก็มีความภาคภูมิใจให้ในความที่เราเป็นคนไทยด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเราจะมาช่วยกันเชียร์โครงการคนไทย ลดน้ำหนัก60ล้านกิโลกรัมกับโค้ชกันนะคะว่าจะขับเคลื่อนไปสู่จุดที่สำเร็จยิ่งใหญ่อาจจะมากกว่า60ล้านก็ได้
ก็จริงๆคิดไว้ 6,000 ล้านกิโลทั้งโลก <laughs> แต่ที่เอาประเทศไทยเป็นต้นแบบให้ได้ก่อนใช่ครับ
<laughs> ขอเริ่มก่อนเริ่มก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้โค้ชนะคะวันนี้ได้แรงบันดาลใจดีๆเยอะมากเลยก่อนนอนโค้ชคะขอ1ข้อให้คุณผู้ชมว่าตื่นเช้าขึ้นมาอยากขอคุณผู้ชมทำอะไร
โอเคถ้าเกิดตื่นเช้าขึ้นมานะครับใครบ้างครับอยากจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังบ้างอยากจะสวยอยากจะผอมครับโค้ชขออนุญาตนะครับในเมื่อทุกคนคิดมานานแล้วท้าทายท่านผู้ชมครับว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาโค้ชอยากให้คุณออกกำลังกายให้ได้อย่างต่ำ10 นาทีครับรับคำท้าไหมครับการลงมือเท่านั้นนะครับชีวิตจึงจะเปลี่ยนครับอนุญาตให้ตัวเองทำไปครับเราไม่วันรู้หรอกว่าบินได้ไกลแค่ไหนจนกว่าจะกางปีกแล้วบินออกไปครับขอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม เย้รับคำท้ากันไหมคะคุณผู้ชมถ้ารับคำท้าพรุ่งนี้ลองเลยนะคะ ออกกำลังกายอย่างน้อย10นาทีจากนั้นโพสต์เข้ามาในแฟนเพจของเรา Lightning Talk ใน Facebook นะคะถ้าเกิดว่าได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจขนาดไหนดิฉันจะรวบรวมข้อมูลส่งต่อไปรายงานโค้ชเคี้ยงให้เขาภูมิใจนะคะแล้วดูสิคะว่าจะตอบแทนกลับมาให้กำลังใจมาให้รางวัลพวกเราอย่างไรนะคะวันนี้ขอบคุณโค้ชเคี้ยงมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ โค้ชเคี้ยงและดิฉันลาไปก่อนนะคะ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งมาอยู่เป็นเพื่อนกันทุกคืน 4 ทุ่มวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ